เดี๋ยวพี่ใส่เอฟเฟกต์ให้พี่ยูปวดหัวเล่น
เอาเปิด
ไปลุยไปพี่ยูลุย
ขอขออนุญาตไม่คุยด้วยครับ
พี่ยูพี่ยูรำคาญกูแน่พี่ยูรำคาญกูแน่
กูโหวตกายอันนี้กูโหวตกายนะ
อ่ะมึงโหวตอ่ะมึงโหวตกายอ่ะมึงโกรธ
แสดงว่ามีพวกมึงอะโกหก
อ่ะใช่มึงโหวตกายนะ
ชัวร์
อ่ะโอเคชัวร์
มีพวก
เนี่ยโอ้โห
โหวตกูทำไมวะ
แล้วมันไม่
แล้วมันทำไมโอ้โห
แล้วเมื่อไหร่มันจะจบ
กาย
แล้วพี่ยูโอ้โหโดนใบมาเนี่ยแล้วพูดไม่ได้
โอ้โหแล้วก็โดนใบตอนนี้โอ้โหยังไงวะเนี่ย
ใช่หรอ เอางี้กายโหวตไอ้ซีกเลย
ครับ
ซีบอกว่าโหวตตัวเองก็ได้วะ
พี่มีหนึ่งคำถาม
มา กูบอกเลยมา มา ไอเจมมา กระทุงเขาเล่นกันยังไงผมไม่รู้ไอไอเจมมันอยู่ไหนวะ เรียบร้อยต่อไปพี่เสม
อันนี้อันนี้ศพศพแทนนี่อยู่ไหน
มา
น่าจะอยู่กับพี่ฟุ๊กนี่แหละเป็น
เราโหวตไม่ได้ใช่ไหม
สองคนแล้วก็
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมพี่เจมส์ตายอ่ะ
เดี๋ยวเรานัวๆตอนนี้เขากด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 ครับ
พี่ซีกไม่เกี่ยวเพราะพี่ซีกเพิ่งมาแต่พี่
พี่ซีกไม่เกี่ยวกายน้องรักพี่รักเองมากขอรับคิวครับแจกไอ้กายก่อนแล้วกัน
พี่
กายน้องรัก
คนแอบอ้างเมื่อกี้มีคนแอบอ้างแน่นอน
คนแอบอ้างเป็นพี่ก็คือชัดเลย
ไอ้กายพี่เสมไอ้กายพี่เสมไอ้กายพี่เสมไอ้กายอยู่ไหน นี่เลยกายน้องรัก
พี่พี่เบสบอกว่าพี่เบสเป็นชันสูตรแล้วก็พี่ฟุกพี่ฟุกเป็นล้างแค้น
เดี๋ยวคนเยอะไปคนเยอะไปอมไม่ได้เดี๋ยวคนเยอะไปอ้าวโอ้อดแดะอุนี่ใช่เดี๋ยวต้องเอาพี่เสมกับน้องกายเข้ามาครับแต่เมื่อกี้เราไม่เจอพี่เสมข้ามไปก่อนครับกายน้องรักโดนแน่นอนครับพวกอะไรเงี้ย
ไม่มันมีสองโหวตพี่ใครไม่รู้ผมทำอะไรผิดใครกดอะไรผมเป้า
กินกายก่อนเลยกินกายกินกายกินกายโอ้มันสามสิบวินานจังอะเราปรับเหลือห้าวิได้ไหมครับคือผมจะได้กินมากกว่าหนึ่งคนไหมเนี่ยผมกลัวตายกลางทางจังคือพอผมทำตัวนักล่าแล้วผมกลัวกลัว
ปลาไหนตกปลาตรงไหน
หนึ่งสองสาม
เนี่ยด้านขวามันมีประตูหมอกอยู่อ่ะมันจะมีบ่อปลา
กินใครเลยกินใครเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้พูดว่าไม่ได้กินใครเลยอ่ะ
พี่พี่เป็นเพื่อนหน่อยพี่เป็นเพื่อนหน่อย
กาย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 มานี่ก่อนกายอย่าเพิ่งกาย
ว้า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  โย พี่อะไรเนี่ยผมได้อ่ะ
พี่เสมนี่พี่พี่เสม
กินผมทำไมพี่
พี่เสมมานี่พี่
กินผมทำไม
พี่มานี่พี่มานี่พี่พี่รอผมแป๊บนึงพี่พี่มานี่พี่อ้าวพี่เสมหายพี่
ว่าจะทานได้หรอ
พี่เสมโลอะไรพี่
เอสเปอร์เอสเปอร์
พี่เสมเป็นเอสเปอร์พี่เสมพี่
โอเคสวัสดีครับ
พี่เสมเรามาตะโกนให้พี่ยูแบบหูเล่นนะ
เดี๋ยวพี่ใส่เอฟเฟกต์ให้พี่ยูปวดหัวเล่น
เอาเปิด
ไปลุยไปพี่ยูลุย
ขอขออนุญาตไม่คุยด้วยครับ
พี่ยูพี่ยูรำคาญกูแน่พี่ยูรำคาญกูแน่
อะไรเนี่ย
คุณกินผิดคนคุณกินผิดคน
แม่งไม่ได้ยินอะไรแม่งไม่ได้ยินอะไรข้างนอกเลยแม่งไม่ได้ยินอะไรข้างนอกเลย
ย่อ
ชี้ชี้พี่ยูคุยกับพวกผมคุยกับพวกผมพี่ยู
Anabolic beat.
ย่า
ย่าอยู่กับพวกเราครับผมพี่อยู่
ซึ่งก็คือ
อยากจะกินตัวผมคุณก็ต้องฟังบีดคุณไม่จะหลีดคุณเป็นจิ้งหรีดย่อ
โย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 น้องพีรพลมานี่
ย่า
โย
น้องพีรพลมา
พี่อาร์มโยพี่อาร์มโย
แล้วพี่ยูเป็นนกกระทุง
โยพี่อาร์มโยอาร์มรอผมแป๊บหนึ่งพี่อาร์มโยโย
กิน
แล้วพี่อาร์มไปไหนแล้วพี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์มลืมเหรอว่ามีผมด้วยอ่ะผมว่าแล้วพี่ยูเดินแปลก
พี่เอสพี่เอสเป็นพี่เอสเป็นคู่รักผมกินมาเลยกินมาเลยกินมาเลยกิน
วะเนี่ยถูกวะเนี่ย
เพจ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 เอสเอสเอสพีเอสคุณอาริฟีนรอผมแป๊บหนึ่งรอผมแป๊บหนึ่ง
ไอ้ sacrifice นี่คืออะไรอ่ะ
อ่าแสดงว่าพี่ผมเป็นผี
ใช่เหรอ
ผีกดได้ใช่ผีกดได้คนเดียวจะทำให้คนอื่นสั่นกระดิ่งไม่ได้มันเอาไว้แบบว่าดักดักไอเนี่ย
โอเค
เออพี่บอกตามตรงว่าพี่พี่ไม่ได้ฆ่าใครเลยตอนนี้
ใช่หรอ
ตอนนี้ไม่ได้ฆ่าใครเลยเพราะว่าแบบทุกคนเกาะกลุ่มกันแล้วพี่ก็เลยพยายามกด sabotage
ทุกคนเกาะกลุ่มกัน
ฆ่าครับ
พี่กำลังเดา
คอนเสิร์ตจบแล้วครับ
ตาเต้เป็นอะไรดี
เกาเฉย
พี่จะยิงผมเหรอยิงผมเหรอแล้วแล้วเฉลยเลยนะพี่บวง
เดี๋ยวแล้ว
ไฟเห็นกันทุกคนนะจริงๆแล้วอ่ะ
อายุเป็นอายุเป็นนกกระทุงอายุเป็นนกกระทุงแดกน้องพีเข้าไป
เดี๋ยวไม่ใช่พี่อาร์มพี่อาร์มอย่าปักปามอ้าว
อ้าว
มันคือบังคับอ๋อ
อยู่อ้าว
เอ้า
เอ้า
อ้าว
แรนดอม
เอ้าอ๋อ sacrifice
อ่า sacrifice random อ้าวกูได้อีกกูได้อีกไปครับผมเฮ้ย quest มันจะเสร็จเสร็จแล้วนี่ว่า quest มันจะเสร็จแล้วไม่ได้เดี๋ยวพี่อาร์มอยู่ไหนอะพี่อาร์มฮัลโหลพี่อาร์ม
เฮ้ย
สวัสดีพี่เบิร์ดด้วยครับ
โอ้กระทุง
พี่รอผมแป๊บหนึ่งนะพี่เดี๋ยวผมหาเพื่อนก่อนพี่ไม่ต้องกลัวเหงาแน่นอนพี่เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ศพใครอะอ้าวเอาพี่เบิร์ดเป็นคนร้ายเหรออ้าวไม่เป็นไรงั้นผมช่างศพแล้วกันถือว่าผมไม่เห็น
ชนะแล้วเนี่ยชนะแล้ว
อ้าว map map กว่างมากคือ
ใครไม่ทำ quest
ไงกินผมกินพี่เสมอร่อยไหมพี่
สนุกมากสนุกมากเลยครับไม่ได้ยินที่อะไรเลยครับผม
รอบหน้าถ้า เกิดพี่ยูเดินมาไม่พูดอะไรโหวตเลยพี่ยูเป็นนกกระทุงแน่นอน
โดโดนักดวลครับมาอีกแล้ว Rushing Quest นะฮะเราจะได้ดวลกับใครเดี๋ยวผมต้องอย่าลืมกด spacebar รัวๆด้วยคือเราเซียน quest แล้วไงบอกเลยเราเล่นมาขนาดนี้เราเราเซียน quest แล้ว เฮ้ยสองคนนี้คนจริงครับอ่าแพตตี้กับอูนิทำ quest จริง แต่ดวลหรือเปล่าวะทะลุทะลุทะลุห้องนี้ทะลุห้องนี้ทะลุ
ก่อนไม่งั้นระหว่างที่มึง cooldown คุณจะไปบอกคนอื่นว่ามึงเป็นนกกระทุง
ไม่ใช่นกกระทุง
เจมเป็นนกกระทุงอีกแล้วเหรอ โอเค โอ้แล้ว quest นี้อย่างนาน
แพทแค้นใคร
มาเดี๋ยวหนีก่อนหนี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  ไอ้แต่โดนจุก อาลิฟินอาลิฟิน
พี่เจมโดนระเบิดตายพี่เจมเป็นนกกระทุง
รอดออกมาได้
เจมเป็นกระทุงอีกแล้วเหรอ
พี่เอกพี่เอกคือเดินมาปาดเหรอแล้วบอกว่าสวยอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าพี่อยู่ในพุงกัน
เกาเกาเกาเป็นคนปาดเขา
ไม่คนที่อยู่ในพุงมัน
พิเศษ
ได้ยินได้ยินด้วยกันปะวะหรือไม่ได้ยินด้วยกัน
โอ้ยอย่าลืมสแปมมันรัวๆได้เลยครับแก้มือแน่นอนครับเราจะปาด S ให้ได้แต่ S ทำไม S ลาช quest เร็วกว่าเราเรา skip ก่อนแล้วกัน skip ก่อนแล้วกัน
เอาพี่ฟู
เปิดกล้องเปิดกล้องแป๊บนึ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 งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาดก่อนเดี๋ยวปาดก่อนแป๊บนึง
โอ้โหนกกระทุงเรียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปาดก่อนเดี๋ยวขอปาดก่อน คือละเอสมุ่งมากอ่ะ คือเอสมุ่งมากบอกเลยเอสอย่างมุ่งเอสอย่างมุ่ง เอาจริงคือเอสโคตรมุ่ง คือเอสโคตรมุ่ง
สวย
คุณโดนจับกุมแล้วนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่แล้วครับ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไม่พี่บวงพี่โดนจับแล้วพี่เอ๋ยบอกมาแล้วอย่างที่บอกอย่างที่คุยกัน
ต้องลิ้นผมเลย
เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อน
ผม
ตอนนี้
ผมโหวตโปเต้
เอาไปเราโหวตโปเต้ด้วยอะไรก็ไม่รู้
สองบ้านโลครัวกันมาสองคน
ผมไม่ใช่ไม่ไม่หือไม่อือในประชุมอะไรทั้งนั้นนะครับ
ไม่โดนพี่เอกนี่แหละกู
เออเรายังไงต่อนะเราปาดอันนั้นไปแล้วเราเรายังไงต่อนะครับผมไม่รู้ผมทำอะไรแล้วผมว่าง
ใช่เมื่อกี้เอสตาย
ลองทำตัวน่าสงสัยเหรอ งั้นเอ่อเพื่อความน่าสงสัย เรากดกระดิ่งไหม จ้าไก่
อะไร
เฮ้ยปลอดภัยปลอดภัย
ไก่ไม่ยอมผมเล่นเกมผมกดไมค์ไม่ได้ ไก่ ไก่ไม่ยอมเลย
เนี่ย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 ยูยูอยู่นี่
เดี๋ยว
อาหารไก่
หายแล้วระเบิดอยู่ที่กู
เสียงระเบิด
ด้วยนะครับอาหาร
ขอหยุดการประทุษร้ายไว้แต่เพียงเท่านี้ และสิ่งที่เราสืบยืนสืบกันมานั้นได้ออกผลไปที่ไอ้ซิกมึงเป็นคนร้ายสินะ
เดี๋ยวทำไมกูว่า
รู้ตัวหรือเปล่าว่ามึงเดิน vision มึงไกลมากมึงหน้าสั่นใส่กูระยะสิบเมตร
ฮะ
เนี่ยผมผมได้ระเบิดมาตอนที่ยืนอยู่กับยูอ่ะ
นั่นไม่มี
เดี๋ยวพี่บวงไม่เดี๋ยวทำไมทำไมเป็นผมอ่ะ
ไอเอกเคซีกเป็นหมดเลย
ล็อกดีคุณน่าสงสัยตอนเนี้ย
ไม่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 
อันนี้ผมรอดไปได้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวอันนี้คือโหวตใคร
ผมบอกเลยผมยิงทิ้งด้วยอารมณ์
ก็คือต่อยเลยละกัน
พี่เสมมายิงหนู
ผมคือนายอำเภอผมบอกแล้วผมจะยิงทิ้งด้วยอารมณ์ของผม
แล้วพี่ช่วยชีวิตที่หนูออกมาจากท้องแล้วพี่จะมายิงหนูทำไม
เออว่าลืม
เดี๋ยวพี่มีคน skip คนนึง
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เรียบร้อยโดโดชนะ
เก่งมาก
โอ้ my god พี่เบส
ขอบขอบคุณขอบคุณคุณเบสและคุณเอกด้วยนะครับขอบคุณมิตรภาพดีๆในวันนี้นะฮะไปขอปาดหน่อยเถอะเอาจริง
เอา
ผมเป็นโดโด้ครับเลยมาใช้แผงของพี่เบส
ไม่ลีเหรอไม่ลี
หมดเลยหมดคุณฟุกเลยหมดคุณฟุกเลย
หมดเลยหมดเลยพี่
ไม่ไม่ไม่หมดเลยหมดเลยหมดเลย
คุณบ้า
ข้ามข้าม
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
บอกนะว่าจะไม่ได้เล่นอีกแล้ว
ลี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 
พี่จะทำแบบแบบจะเที่ยงคืนแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โหพี่ฟุกโคตรเก่งเลยโอ้
ไม่ได้เล่นเลยกูได้โดน
ขอโดโด้ขอโดโด้โอ้โหไม่มีโดโด้อ่ะรอรอโดโด้อีกคนเลยครับโดโด้
เชื่อเลย
ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้ว
เชื่อเชื่อวนเลยวนเลย
วนเลยวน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 เลยวนเลยวนเลยโดโด้วนเลย
ไม่ไม่ไม่
รับรับทราบ
พี่บาง
อย่าไปเชื่อพี่เบสเพราะว่าผมเป็น
เออวนเลยวนเลย
พี่เบสไม่ได้เป็นแน่นอน
เจมเป็นเหรอเจมเป็นโหวตเจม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 
นักล่าเลย
นี่ใจเย็นใจเย็น
จะรีรีโลเลย
เดี๋ยว
พี่เล่นคอมรีโลเหรอพี่เบส
อย่านะ
หนึ่งนาทีเท่านั้นอีกหนึ่งนาทีเท่านั้น
ไม่จบไม่จบ
น่าสงสารเบสแล้วเบสโดนนัวแล้วเบสไม่ได้เล่นตาท้ายอ่ะโดนเอาออกเฉยเลยโดยที่ไม่มีเหตุและผลสมควรอันใด อะไรเจมโดนปาดเอ้าไม่ใช่แทนนี่โดนปาด
กินกันต่อหน้าต่อตา
กายแห้งแล้วมีศพเลย
พี่เสมพี่เสมอยู่ไหนหรอคะ
พี่อยู่ขวาบนครับ
พี่อยู่กับใครหรือเปล่า
ไม่ไม่พี่ไม่อยู่
แต่หนูจะบอกว่ารอบเนี้ยพี่แทนนี่เป็นแคนาเดียน
อ้าว
รับทราบ
ถูก
ไม่ครับผมอยู่พี่บวง
โอ้ไม่ทันแล้ว
ใช่
จริงหรือ
แล้วแล้วจานไปฆ่าแทนต่อหน้าผมอ่ะ
ไม่ผมฆ่าไม่ได้ครับพี่
จะฆ่าไม่ได้แล้วมันจะโหวตได้ยังไงก็แทนตายแล้วจานฟุกโหวตขึ้นโหวต
พี่ฟุกก็แปลงร่างเป็นพี่ล็อกลีแล้วก็ปาดพี่แทนนี่หนูเลยถามหาพี่เสมไงว่าพี่เสมอยู่ไหนเพราะว่าหนูเห็นชุดพี่เสมมาปาดพี่แทนนี่
อยากจะเชื่
ต้องรีบจบเกมไปปิดแมวนะฮะตอนนี้
พี่บวงอย่าสงสัยหนูหนูเป็นคนดีมาก
ทำไมเรานี่มันงงเลยวะ
มันพี่ยูไม่พูดเลยพี่ยูแบนหมดแล้วเหรอ
ตัวปลอมแน่ๆเลย
ฮะ ตัวจริงอ้าวแล้วเจมหายไปไหนเมื่อกี้
นี่ไง เดินสไลด์ลื่น
หรือมีคนว้ามาป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นไปได้
โอ้
โอ้หมาย
ขอชันสูตรก่อน
เอ้าหนูขอโทษพี่ไม่พูดให้เร็วกว่านี้พี่ซี
มีพี่
พี่ชาร์จนิดเดียวเลย
แต่เอาตามแฟกเลยรอบนี้เราสี่คนอยู่ด้วยกันผมพี่เจมส์พี่ยู
เป็นพี่ล็อกลีขอลองขอลองพี่ล็อกลีได้ไหมแบบลองลอง
พี่เอกตาย
งั้นผม
ไปโบดโบดพี่เสม
แต่ผมเห็นพี่เสมหน้าห้องระฆังจริงผมเห็นพี่เสม
ไม่พี่ผมผมลองโหวตดูเฉยๆเผื่อเผื่อใช่
แล้วพี่เสมอาจจะวนขวาฆ่าเสมวนขวา
รู้ว่าสีเหลืองแต่เหลืองอะไรเหลืองอ่อนเหลืองเข้ม
อยู่ดีๆก็เป็นโหมดจริงจังกันเฉยเลยครับผมงง <laughs> น้องแพททำ quest เหรอ
พี่ยูใช่น้องแพททำสองพันครั้ง
โอ้แล้วเมื่อไหร่จะถึงครับน้องแพทพี่ทำมั่ง อุ้ยได้ใกล้สบาย
พี่วนเจอที่เดิมเหรอ
ใช่พี่อยู่ใกล้มาก
แต่ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่กับเราแก๊งแก๊งเราอ่ะก็น่าจะเป็นน้องพีนะ
ครับโหวตคนในใจครับผม
เจม
คือน้องพีเป็นโดโด้วะ
ชาร์จอะไรน้องพี
น้องมาตั้งแต่เปิด live
ลาดหน้าบ้านสมเด็จ
เยี่ยม
โอ้ทั้งคู่เลย
ไม่พี่เสมแล้วสองศพนั้นอ่ะสองศพนั้นเราไม่ได้ฆ่าพี่เอกยิง